สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนซะก่อนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นคุณถาปนาแก้วสุขนะครับ ที่สนับสนุนมาเป็นจำนวนเงิน สิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ กับระบุข้อความว่า มีเท่านี้นะครับพี่ชาย เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับการโดเนทและข้อความให้กำลังใจมานะครับ โอเคครับผมไปชมคลิปกันเลย ตอนที่แปดสิบเอ็ด แกนส่วนนี่มันของร้อนจริงๆ ทำไมยินบูคงและซือจางเซี่ยวยังไม่มาถึงกันนะ หากพวกเจ้ามาข้าจะได้โยนมันออกไปและหนีไปสักที ฮ่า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 ซือจางเซี่ยว แกนส่วนเป็นของข้าผู้นี้ เฟยเมิ่งเฉิน ในเมื่อเจ้าช้า แกนส่วนก็เป็นของข้า มาแล้ว ปราณส่วนอินทรีย์สลายไป ฮะ อินทรีย์หิมะ เจ้าไม่ได้เปลี่ยนไปเลย จากเมื่อครั้งอดีต ผู้อาวุโสทั้งสองที่กลับมาหลังจากถูกโจมตีโดยซือจางเซี่ยว ปรากฏว่าผู้อาวุโสทุกท่านอยู่ที่นี่แล้ว ผู้เยาว์มาพบทุกท่านวันนี้ ถือว่าเป็นในนามของท่านอาจารย์ของพวกข้า สิบศิษย์ของเล่ยวูเปย ในที่สุดก็มากันครบแล้ว ถึงเวลาที่ข้าจะปล่อยแกนสวน โยนแกนสวนแล้ววิ่งหนี นี่น่าจะดีที่สุดแล้ว เดี๋ยวก่อน ยังมีคนอื่นอีกอยู่หรือ นั่นเซี่ยวหานกับมู่ชเวตง มีคนที่ไม่เคยเห็นสองคน มาจากเมืองหิมะสีเงิน ฝนตกหนัก องค์หญิงน้อย ข้าว่าเรากลับกันเถอะ ไม่มีอะไรน่าสนุกเลย ข้าเบื่อมาก อ๋อ ยายหนูองค์หญิง มาที่นี่ได้ยังไง หากเป็นอะไรไป ชีวิตสามผู้อาวุโสเราไม่จบสิ้นหรือ อินทรีหิมะหยิน เจ้าต้องการแกนส่วนนี่งั้นหรือ ไร้สาระจริง แกนส่วนระดับเก้านั้นหายากเย็น ข้าต้องการบ้างมันแปลกหรือ ข้าคือหยินบูคง คนที่อยู่ตรงข้ามข้าคือซือจางเซี่ยว พวกเจ้ารู้จักข้า หลีกทางซะ การเผชิญหน้าของผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสอง ใครกล้าเอ่ยปากกัน มีแต่ความสมดุลนี้ถูกทำลายโดยชายคนหนึ่ง ก็งงๆนะครับ ถ้าเจ้าอยากจะสู้ ก็รีบเข้าหน่อย ฝนตกหนัก ข้ากลัวตัวเองจะเป็นหวัด โวกเวกโวยวายอยู่ได้ คิดว่าทุกคนจะกลัวเจ้าหรือไง ฮะ เจ้าหนุ่ม ใครอนุญาตให้เจ้าพูดแทรกข้า ชายชุดดำคนนี้ไม่ธรรมดา แม้แต่ยินบูคงยังกล้าต่อว่า ก็ เอื้อ ช่วยข้าด้วย ฮะ เอื้อ ช่วยข้าด้วยเหรอ เออ เอ๋ เอ๊ะ <laughs> ได้มาอย่างง่ายดาย ยินซีหิมะหยิน มันเป็นคนที่เจ้าเตรียมมาสินะ สารเลว ฮะ เข้ามา ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองเผชิญหน้ากันอย่างเป็นทางการ ศิษย์พี่ เราควรทำยังไง ไม่ต้องกังวล รอโอกาส ไปได้ ทำได้ดี ข้าสนุกแน่ ตระกูลจิน ข้าไม่นึกว่าผู้ชายคนนั้นจะมีความกล้าหาญแบบนั้น ตอนนี้ข้าคิดว่าข้าเป็นคนของตระกูลจิน หากเหตุการณ์นี้ม่อโหยอยู่ตรงนั้น เขาจะทำแบบที่ม่อเซี่ยทำหรือเปล่านะ ชิงฮั่น ท่านพ่อ ชิงฮั่น เจ้าโกรธพ่อหรือไม่ ข้าไม่โกรธท่านพ่อ ท่านพ่อเป็นพ่อของข้า แต่ท่านก็เป็นผู้นำตระกูลกวนเช่นกัน ชีวิตและความตายของคนในตระกูลนับพันอยู่บนบ่าของท่านพ่อ ข้าเข้าใจความลำบากของท่าน ข้าทำผิดต่อเจ้า แต่หมู่บ้านวิญญาณโลหิต ข้าคิดว่าข้าควรจะให้เจ้าเข้าใจพวกเขา เชิญท่านพ่อกล่าว ตอนนั้น หลังจากได้รับจดหมายจากหมู่บ้านวิญญาณโลหิต ผู้อาวุโสของตระกูลล้วนชักชวนให้พ่อยอมรับมัน เหตุผลของพวกเขานั้นง่ายมาก พวกเขาต้องการจะกระชับความสัมพันธ์กับหมู่บ้านวิญญาณโลหิต สำหรับตระกูลกวน มันเป็นสิ่งที่ดี พวกเขาทำแบบนี้ได้อย่างไร แม้ตระกูลเดียวกัน แต่พวกเราก็ยังแบ่งเป็นสองกลุ่ม ชิงบูมักใหญ่ใฝ่สูง ต้องการครองทางตะวันตกเฉียงใต้ ชิงเย่และแม่ของเจ้าไม่เห็นด้วย แม่ของเจ้า เรื่องนี้ทำให้นางเสียน้ำตาอยู่ทุกวัน ท่านแม่ ตอนที่แปดสิบสอง ต่อมาหมู่บ้านวิญญาณโลหิตเสนอเงื่อนไขมา พวกเขาสัญญาว่าจะให้เจ้าได้มีสถานะเท่าเทียมภรรยาคนแรก และเขายังสัญญาว่าจะให้ชิงบูได้เป็นศิษย์ของเทพเซียน ในสายตาของตระกูล ข้าเป็นอะไร เครื่องมือต่อรองหรือ ในเวลานั้นที่ได้มั่นหมายกับม่อโหย ข้าไม่ได้คัดค้านอันใดแม้แต่น้อย จากนั้นม่อโหยตายในสนามรบ ข้าก็พร้อมที่จะเป็นม่าย ผู้อาวุโสบังคับให้ข้าเป็นม่าย เหตุผลเพื่อไม่ให้การสนับสนุนของตระกูลจินต้องหายไป แต่นั่นข้าก็ยอมรับเหตุผลของพวกเขา อย่างไรก็ตาม สำหรับข้าที่ทำเพื่อพวกเขา แต่พวกเขาใช้ข้าเป็นเครื่องมือเพื่อปีนป่ายให้สูงขึ้นไป เรื่องนี้ทำให้ข้ารู้สึกละอายใจจริงๆ มาคราวนี้ปีกของหมู่บ้านวิญญาณโลหิตยิ่งใหญ่กว่าตระกูลจิน พวกผู้อาวุโสก็หยิบยื่นข้าไปในทันทีเลยงั้นหรือ หากมีผู้ที่มีปีกยิ่งใหญ่กว่านี้ล่ะ พวกท่านก็จะไปซบใต้ปีกของผู้นั้น หยิบยื่นข้าออกไป ข้าจะไปเป็นภรรยาน้อย หรือจะไปเป็นทาส พวกท่านก็คงไม่สนใจแล้ว ท่านพ่อ ข้าพูดจริงหรือไม่ ตระกูลกวนไร้ยางอายเช่นนี้ได้อย่างไร ข้าอยากให้ตระกูลกวน เป็นตระกูลที่เป็นดั่งวีรบุรุษ ไม่ใช่ตระกูลที่เป็นดั่งแค่สุนัขของผู้อื่น บุตรสาวของท่านอยากรู้ ท่านพ่อ ท่านกำลังทำอะไรอยู่ เจ้าพูดถูกแล้ว เป็นพ่อที่ไม่ดีต่อเจ้า เป็นพ่อเองที่ยอมให้พวกเขาชักจูง แต่กลับเป็นตระกูลจีนที่ปกป้องเจ้า ข้าทำผิดต่อเจ้ามากนัก ข้าทำเพื่อตระกูลมามากเกินไปแล้ว ครั้งนี้ข้าอยาก จะเป็นพ่อของเจ้า เมื่อกล่าวเช่นนี้ออกมา ในใจกวนตงหลิว ราวกับยกภูเขาออกไป ท่านพ่อ น้องเขยของเจ้านี่ช่างด่าว่าข้าย่ำแย่นัก แต่ก็ต้องขอบคุณคำด่าว่าของเขา ทำให้พ่อได้รู้ว่าโลกนี้ยังมีบางอย่างที่ควรค่าแก่การปกป้อง แม้ต้องแลกด้วยชีวิต มอเซียเปลี่ยนแปลงไปมาก ตอนนี้เขาดูเป็นลูกผู้ชายขึ้นเยอะเลย ท่านพ่อเข้ามาก่อนเถอะ ฝนตกอาจทำให้ท่านไม่สบาย ไม่เป็นไร ฝนนี่ทำให้ข้าตั้งสติได้ ข้าจะไม่ยอมให้ใครมาเอาตัวลูกสาวของข้าไปอีก ต่อให้ต้องสู้แลกชีวิตข้าก็ตาม กวนตงหลิว ตอนนี้เจ้าเป็นคนที่เหมาะสมจะเป็นพ่อคนแล้ว ม่อเซี่ยออกไปคราวนี้ ข้าหวังว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ ในตอนที่ยังไม่มีใครสังเกตข้า หยินหยางซ่อนเร้น แรงจริงๆ นี่เหรอการโจมตีของหยินบูคง สักวันข้าต้องเอาคืนให้ได้ ยอ พี่หกสั่งการด้วย ล้อมเขาเอาไว้ ในหมู่ศิษย์ทั้งหมดของเล่ยวูเบย นี่คือพี่หกที่มีเคล็ดวิชาเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยม ทำได้ดี ราชาแห่งทุ่งหญ้าหน้าที่นี้ นอกเหนือไปจากซือจางเซี่ยว ไม่มีใครสามารถต่อกรกับเขาได้ ยอ การต่อสู้ของผู้ยิ่งใหญ่ มีที่ให้กุ้งตัวจ้อยเช่นพวกเจ้า เข้าร่วมตั้งแต่เมื่อไหร่กัน เจดีอองจิน ในที่สุดก็ตอบสนองสักที สิ่งที่จวินม่อเซี่ยรอคอย ในที่สุดก็กำลังจะมาถึง ข้าแค่ไม่รู้ว่ามันจะ หืม เจ้าคิดจะทำอะไร ฮึ หัวขโมยตัวจ้อย มันยังเร็วไป หากคิดจะขโมยแก่นส่วนจากผู้อาวุโสคนนี้ พี่หก อินบูคง ท่านทำเกินไปแล้ว นับแต่นี้พวกเรากับเจ้าไม่ตายไม่เลิกลา ฮะ คิดจะขโมยของจากคู่อาวุโสผู้นี้ มันสมควรตาย หากพวกเจ้าคนใดอยากลองอีก ข้ารับรองว่าพวกเจ้าจะไม่ต่างไปจากมัน ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่แปดสิบเอ็ด ตอนที่แปดสิบสอง หากมีอะไรผิดพลาดหรือว่าอ่านผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ เข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับ เพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไป สุดท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์เพจผู้แปล โดเนทผู้แปลด้วยนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ